ครับ นี่เป็นโหมด B นะครับ เมื่อเราได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับเราก็กด feed ครับ ภาพก็จะโชว์นะครับเมื่อได้ภาพแล้วจะมีฟังก์ชันที่ว่า measurement นะครับจะสำหรับวัดขนาดต่างๆของ ตัว ภาพที่เราอัลตราซาวด์ไว้นะครับเมื่อเรากดไปที่โหมด measurement ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมี distance นะครับก็คือวัดขนาด เลื่อนไปที่ distance แล้วกด set นะครับ เลื่อนตำแหน่งเราต้องการดูว่าความยาวของ ภาพที่เราวัดนะครับอันดับแรกคือ1โหมดแรกคือ distance นะครับคือความยาว โหมดที่2นะครับก็คือจะเป็นแสดงเป็นพื้นที่นะครับหรือว่า area นะครับ เลื่อน scroll bar มาที่ circle นี้ครับ area track นะครับกด set นะครับ มาที่ภาพนะครับ ก็คือจะให้เรา สามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการวัดนะครับ เมื่อบรรจบปุ๊บมันจะขึ้นเป็นเลข2นะครับหรือเราสามารถเลือกที่ ellipse นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับให้เรา สามารถเลือกได้นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกดเซต นะครับก็จะเป็น3อันนี้จะสังเกตว่า ตำแหน่งที่เราวัดนะครับแต่ละตำแหน่งว่าจะเป็น distance หรือว่า area นะครับก็จะมี บอกว่า ขนาดที่เราวัดเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ